วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่ทางเราได้สมมุติขึ้นมา ให้เสมือนจริงกับชีวิตของตำรวจ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สมศรีมาเช็ดตัวให้ฉันสิ ทำดีๆไม่งั้นฉันไล่เธอออกนะ แอนนาเฟสเมตาเฟสมากินข้าวลูก
จ้าแม่
สมศรีเอาอาหารมาวางสิ เร็วๆ ลูกฉันต้องรีบไปทำงาน ต้องรีบไปเรียน ทำดีๆสิล่ะ แอนนาเฟสงานช่วงนี้เป็นไงบ้างลูก
ก็ดีนะคะแม่ ช่วงนี้ก็ไล่จับไอ้พวกคนขายยาพาราอะไรพวกเนี้ย
อืมก็ดีแล้วว่าอาชีพนั้นเป็นอาชีพที่มีศักดิ์ศรีแล้วก็สุจริต
อืมงั้นหนูอิ่มแล้วนะคะแม่ หนูไปทำงานก่อนนะคะ
โอเคได้
หนูไปเรียนแล้วนะคะแม่
สม ได้จ้ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
มาเก็บของสมศรีเร็วๆ ทำมันดีๆได้ไหมไม่งั้นฉันจะหักเงินเดือนเธอนะ
น้ำพริกกากหมูนี่ขายดีจริงๆเลย อร่อยก็อร่อย เฮ้ย ช่วยด้วยขโมย ขโมย
ว1เรียกว2ขณะนี้ได้รับแจ้งเหตุการณ์ขโมยสินค้าน้ำพริกกากหมูเกิดขึ้น ณ บ้านเลขที่ XXXY หมู่บ้านดีเอ็นเอ ตำบลนิวคลีโอไทด์ อำเภอนิวเคลียส จังหวัดเซล ขอให้เจ้าหน้าที่รีบลงพื้นที่ทันทีครับ
ว2รับทราบจะไปเดี๋ยวนี้ คุณร้ายหนีไปไหนแล้ว
ไปทางโน้นนะคะคุณตำรวจช่วยด้วยนะคะ
นี่ผู้ร้ายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่นู่นไง
ตาเดียวกูปวดท้องว่ะกูก็ปวดท้องเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยหยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นอะไรกันไปเนี่ย จับได้แล้วผู้ร้ายสองตัวนี่เองที่ขโมยน้ำพริกกากหมูไป อันนี้พวกแกเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีๆไม่ว่าดีชอบขโมยของคนอื่นเขาเป็นไงล่ะ เอาไปเลย นี่แหละค่ะคือบทบาทสมมุติที่เรานำมาให้ทุกคนได้รับชมกันว่าในหนึ่งวันนี้ตำรวจเขาได้ทำอะไรกันบ้างเราไปรับชมเบื้องหลังกันเลยค่ะ
ทำดีๆสิล่ะเร็วๆ
เดี๋ยวเริ่มยัง
นั่นพี่กากหมูกินปุ๊บตายปั๊บ ของโปรดประโยชน์เยอะด้วย
ราคาไม่แพงเพียง
25 บาท
ยังเก็บมันไว้อีกเหรอเนี่ย
ก็ถ่ายเมื่อกี้นั่นแหละ
ยิงดิยิงดิยิงดิ What? ซ้อมไล่โจรเลยค่ะซ้อมไล่โน้ตเลยค่ะมือไล่โน้ตดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาผมไปก่อน
มึงแสงมันจ้ามากเลยอ่ะ
ค่ะคือบทบาทสมมติฐานที่เรารับ เฮ้ยไม่
สมมติฐาน
ดูไง
เฮ้ยเป็นโก้